ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวผมคุณดั้มซิ่งครับ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปกู้แบคโคกัน เดี๋ยวคว่ำอยู่วันก่อนครับ แบคโค 320 3D ไม่รู้ ว่า B ไม่รู้ กันเดี๋ยวคว่ำที่บ่อดิน ดินสไลด์ถึงพังลง ดินมันสไลด์แล้วก็พังลง รถเสีย ใส่มันก่อนครับ ไอ้เก็ดกันเดี๋ยวว่าผมไปถ่ายแหลกปีที่แล้ว แต่ว่าโซ่หลุด แท็กหลุด แล้วก็ไอ้ล้อเลอร์หลุดนั่น เดี๋ยวผมไปถ่ายแหลกปีแล้วครับ เดี๋ยวน้องบูมครับ ตอนนี้รถมันดินมาไปจอดแต่บ่อดิน ถึงดินมันสไลด์พังลงมา ดินทับรถเนียนทั้งคันเลย แต่พาไปเลยครับ น่าว่าเขาจะพาขึ้นไปแยกอะไรในกรุงเทพฯ อาจารย์ทำหน้าที่แล้ว
อย่างวัวไม่ได้เลยลุง
รถดินพังครับ ถึงแล้วครับ รถจอดเสียจังหวะ รถเสียอยู่ ถึงจอดตั้งไว้ ดินพังไร แก๊สตัวนี้ตัวเดียวว่าผมไปถ่ายเหล็กปีที่แล้ว แต่น้องบูมครับมัน เดี๋ยวว่ามันล้อเลอร์หลุดมั่ง โซ่หลุดมั่ง ไรมั่ง คันนี้เนี่ย ยับเลยครับพี่น้อง น่าว่าส่งขึ้นกรุงเทพฯ เลย เพราะว่าไปเตื้ออะไร เดี๋ยวค่อยพาเข้าไปเลยครับ บ่อดินนี่เหล็ก ทำไมผมขับหกล้อเนาะ หมอ ทีนี้มาอยู่หลายคลิปครับ ในคลิปผม เดี๋ยวผมขับหกล้อ รอหมออยู่นี่ประจำครับ แต่ทำไมผมขับหกล้อเนาะ บ่อนี้เราประจำเลยเราอยู่ เนี่ยเป็นเวลาแก่ 2 ปีแล้ว ผมไม่ได้เข้ามาเลยในนี้ โอ้ อาจารย์เดินไปเลยแล้ว ตาวแต่ภายนอกนี่มันในนั้น แต่ภายในคงไม่มีปัญหาเลยนะวะ พวกเครื่องโบปั๊ม คันแต่น้องบูมขับเลยนี่คันนี้ รถจอดอันนี้ครับ ฝนตกจอด ไม่ไกลเป็นอะไรนะพี่น้องนะ เพราะว่าไม่ใช่เขา ไม่ใช่วันทำงาน รถไม่ใช่ขับอยู่ รถจอดอยู่นี่ รถมันจอดเตี้ยมา แล้วก็ รถมันเตี้ยอยู่ถึงก็จอดตั้งไว้ ฝนตกหนักอันนี้ปังจากกัน ว่านู่นก็ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ปังนัดเนี่ยอาจารย์นะบัดนี้เนาะ นั่นเลย ตัวบดินเราน่ากลัวบ่ได้เราล่ะปังก็ไม่ตันนิดหน่อยเวลาปันนี้เลย บดินเรา นี่เราคนขับอยู่กันตะมันกันเรียบร้อย อย่างนี้นี่ว่ารถไม่ได้ตะมัน รถจอดตั้งไว้เฉยๆ เก็ตตามตรงรุ่น ซี่นี่ตัวนี้ละ ที่ดีว่าบอกดำ จำไม่ได้เลยกันบ่มกันนี่เคยได้เลยเอาคลิป แต่ก็เคย ขึ้นไปกับด้วยกันกันนี่ แต่น้องบุ้มกับอยู่เนาะ อย่าเสียหายเลย วันนี้จะมาทำการกู้กับกู้รถ บดินนี้เราอยู่ประจำเลยนู่นนี่ เหล็กกับวกโลนู่น เราอยู่แต่บ่อนี้นี่ อามรุ่นเลย อามกับปุงกีรุ่นเลย เหลือแต่บุ้ม เอาไปแยกอะไรใกล้นะว่าป้ากรุงเทพครับ เครื่องไม่มีปัญหาอะไรเครื่องปั๊มอะไรเอวอะไรไม่ปลือ จงหลังน้ำไม่ปลือแต่เดี๋ยวไปนกนี่ บุ้มม้ามก็น้ำไม่ปลือครับ บุ้มม้าม แต่โตรมก็ไล่ตังเดี๋ยวว่าปันนี้ โตรมมันไล่ตังนี่รถจอดตั้งไว้ในนี้นะวะจอดตั้งไว้ตรงนี้ตรงนี้นั่นปังนี่นะวะ รถต้องจอดเราตรงนี้นี่ ถึงไม่ได้เหลือนอก นี่บังมันละคนพี่น้อง ตายยาเลย เสียหายเลย <coughs> ดีไม่ปังตอนเวลาก็ตะมันแต่ว่าบ้านโอมดีจริงไม่ปังตอนเวลาก็ตะมันอยู่ ส่วนมากมันจะปังตอนที่ว่า รถจอดกลางคืนได้แบบนั้น อันนี้รถเตี๋ยวไม่ได้ป่าออกไปจอดปะนองนู้นเห็นว่าเตี้ยรถมันเตี้ยถึงไม่ได้จอมอยู่ เครื่องแก๊ส แก๊สต่างกัน ตอนนี้ยังไม่ทราบยี่ห้อที่แน่ชัดกับว่า DBC <laughs> ตัวดินปิดอยู่เม็ด ตะมองเปิ้นเม็ดแล้วนี่กลับมากลางคืน ก้องดินปิดเม็ดที่เดียวกับดินกันเลย หน้านี้ปังนี่ยอเลยไม่น่าปังเดี๋ยวปังเลยนะ อาจารย์ก็รือกันร้อยเลยเดี๋ยว ป่ามักไฟมา เรือโลกคนนี้ อัดกันร้อยเลยเดี๋ยวได้ <coughs> ทำการลง
ผมว่ายึดแล้ววันนี้จริง
ยึดเลยนี่โรโต้มาแล้วนี่ไอ้บอสนะไอ้บอสไม่ได้มา
เออ เมียรับ
โอ้
ผมว่าไม่ติด
นั่นเนี่ยบอสโอ้เลยอ่ะ ก้าวตมาคมเองเดียวเลย
การวันนี้ถ้าไม่มีใครเข้าใจ
มัน
มันได้ไหม
ได้อยู่ได้ ไม่ปลื้อเล่ไม่ได้ไม่ปลื้อ
ไม่ผมการวันนี้ถ้าไม่มีใครเข้าใจเรียบร้อย
มัน
อยู่ไม่ได้
ของผมไม่กลายปลื้อก็ผมไม่ปลื้อแล้วเมีย
ไม่ตึง ไม่ได้ตับดี
เพราะว่ามันดูแล้ว
ไม่ตึงว่าเราไม่ได้ตับดี
พอเวลาจะวุกปลื้อกับได้จากไอ้นี่ในใจ
เออมันจะว่าจะเล่งตู้กันเนี่ย
บอกก็เปือนไม่ใจไกลง่าย
ร่องปั้นไม่ใจยืมเพื่อนนายอะไรจุกแล้วกัน
มัน บ้านหนึ่งก็ยืมเปือนไม่ได้ก็ไม่ได้ ต่างขึ้นไม่ยังไงเรียกไปบนนู้น แกขึ้นต่างไหนวะ ต่างขึ้นนู้นบอกแกมาต่างไหนเลยไม่รู้ รู้มันมีต่างขึ้นอยู่กำลัง ป่าขึ้นกรุงเทพเลยกันนี่ น่าไม่รู้รถได้มายกมาป้าไปเลย รถกินก็มาเลย
ก็มาเลยวันนี้
มันเนี่ยเรามาคุยแล้วก็มายกนี่นะวะ เราไม่กู้ไม่ต้องโยกกันเวลายก รอติดตามแก๊สกับ ร่องจองมาร่องจองคนนี้ จองอะไรต้นจองอะไร
ผมกินผักอ่างงครับ
จองนู้นไม่ได้มาอีจองเลยเมียแม่มา
เอากูไปลงจากรถแล้ว
ผมไปลงยารถแล้วครับ วันนี้มาทำการกู้ซาก แคทครับแคท320กระบอกดำ กระบอกดำตัวแรกครับ เนื่องจากหินสไลด์พัง แล้วก็ รถจอดเสียอยู่นะพี่น้องรถมันจอดเสียอยู่แล้วก็ ดินมันพังลงมาฝนตกหนัก ถล่มราบคาบเลยครับ ตอนนี้เราพา SK 200ขี่หน้ามากู้ซากนะครับ กู้ซากแก๊ส รับหน้าที่โดยอาจารย์ครับอาจารย์สีเช่นเคยครับ อาจารย์นี่แกระดับมาเซียนเลยพี่น้องอยู่บ่อดินบ่ออินนี่ แกพังภูเขามาเป็นลูกแล้ว รถมันจอดพังอยู่หลายวันแล้วพี่น้องไม่ได้มาอยู่ ไม่ได้เข้ามาถ่าย มีหลายวันแล้วนะครับรถดินสไลด์พัง วันนี้ก็โอกาสดีได้มาถ่ายครับเพราะว่ามากับหัวลากครับ ขออนุญาตพูดกลางบ้านนะพี่น้องนะ นี่เป็นอุทาหรณ์นะครับพี่น้องจอดรถตั้งไว้ใต้หน้าผานะครับ ไม่ว่ารถจะเสียหรือไม่เสียนะครับว่าจะเสียยังไงนะครับถ้ารถมันยังเดินได้สตาร์ทเครื่องติดได้ ต้องเดินออกมาให้ได้นะครับต้องเดินออกมาห้ามไปจอดไว้ใต้หน้าผานะครับ นี่นะครับจอดไว้ใต้หน้าผาก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเวลาดินพังมาเห็นไหมอันนี้ คล้ายๆกับที่บ่อดินที่ผมถ่ายทุกวันนะบ่อดินผมนะบ่อดินที่ผมทำมานะ เหมือนกันเลยครับ อยู่หน้าผาแบบนี้เลย ไม่ว่ารถจะจอดเสียยังไงถ้ารถยังเดินได้ยังขับได้คือต้องออกมาให้ได้นะครับ เพราะว่า หน้าผาเวลามันพังมาดินพังนี่มันประเมินการไม่ได้ครับ มันอันตราย สมมติว่าแป๊บไฮดรอลิกแตกเหมือนกันนะครับพี่น้อง น้ำมันเดินมาเลยครับน้ำมันหมดถังก็ไม่เป็นไรครับดีกว่าเผื่อดินมันสไลด์พังแบบนี้เลย โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ